ายขอบคุณทุกทุกอย่างทุกทุกคนที่ซอยสู่ซอยส้นน้ำกันจนมาหอดมื้อนี้แล้วก็ให้ฮักให้แพงคิดว่าบ่ต้องขึ้นอย่างไรนอกเวลางานคือให้อ้ายนี่เป็นเป็นอ้ายคนหนึ่งเป็นน้องคนหนึ่งที่สามารถเบ้าได้ทุกอย่างแล้วก็ข่อยก็บ่ได้ขึ้นหมู่เจ้าเป็นอื่นแต่ย่างงานให้เฮาเว้ากันได้แล้วก็ขอให้ทุกคนกลับมาอยู่น้ำใจลอยอยู่น้ำมันเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็อยู่แบบมีความสุขเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับสาธุ
เพิ่นก็เว้าไปเบิดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับแอนเนี่ยอยากขอบคุณทุกคนที่ อดทนที่สามารถเอาชนะใจของเจ้าของได้ เพราะว่าการเฮ็ดงานนี่มันมีหลายอย่างเนาะบางทีมันก็ถือใจเฮาบางทีหม้องนี้เฮาก็บ่อยากเฮ็ด แต่ว่ามันก็คือหน้าที่มันคืออาชีพของเฮา สิ่งที่มันยากที่สุด ได้ยินบ่เออสิ่งที่มันยากที่สุดก็คือการเอาชนะใจเจ้าของ แอนเองก็คือกัน ยิ่งมาฮอดจุดที่เจ้าของคิดว่าบ่สามารถที่สิล่าได้ขาดได้ไปไสก็บ่ได้ มันก็มีบางมือที่มันขี้คร้านบางมือที่มันบ่ไหว แต่ก็ต้องเฮ็ดเพราะว่ามันคือหน้าที่มันคืออาชีพ คือ คือที่ที่เดียวที่เราสามารถหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเราได้แล้วก็ตัวเองได้ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดจนบ่ได้คิดอีหยังที่แรกคิดว่าจะสิเอาเงินเอาเงินแล้วก็บ่ได้มักบ่ได้อยากมาเป็นหมอลำ แต่ว่าเอาไปเอามาสิ่งที่เฮาตั้งใจที่เฮาคิดว่า เฮาบ่มักมันกลับกลายเป็นอาชีพในมื้อนี้ สร้าง แรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนหลายๆคนแบบอยากเป็นเหมือนพี่แอนค่ะอยากเป็นเหมือนพี่บอยค่ะ คือ มันยากมันยากอีหลีแหละค่ะเชื่อว่าหลายๆคนมันก็ถ้าถ้าเราตั้งใจก็ก็ไม่เกินความสามารถ อืม มื้อนี้มันอาจสิ มันอาจสิมองบ่เห็นทาง แต่ว่าสักมื้อหนึ่งถ้าเกิดเฮาตั้งใจ มันสิเห็นเส้นทาง ของเฮาไปเอง ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกแผนกขอบคุณทุกทุกหน้าที่เลยนะคะขอบคุณทางด้านหัวหน้าทุกๆแผนกจริงๆที่ ทำให้เรา มาถึงวันนี้ได้ก็คือปิดฤดูกาลแล้วก็วันนี้ทุกๆคนก็จะจบแบบสวยงาม ถ้าเกิดใครที่จะมีเส้นทางที่จะไปต่อในวันข้างหน้าก็ขอให้โชคดีถ้าเกิดว่าได้อยู่ต่อได้แต่ถ้าเกิดสิมาสร้าง มาตามล่าฝันนำกันใหม่อีกปีหนึ่งปีที่เก้านะคะปีปีที่เก้าเนี่ยก็วางแผนกันไว้ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าเดิม ทำให้มันเป็นระบบกว่าเดิมแล้วก็ทำให้มัน ทำให้มันทันสมัยกว่าเดิมจะได้ก้าวเข้าไปใน อีกในระดับหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้หมอลำมันคือ มันคือ เขาเอิ้นมาอย่างซอฟต์พาวเวอร์ของอีสาน ที่มันสามารถที่สิเข้าไปหลายกว่าหลายกว่างานเจ้าภาพจักหน่อยก็สิขึ้นห้างขึ้นไปเมืองนอกเมืองหยังมันก็สิมีเข้ามา ก็อยากให้ทุกคน อยู่ด้วยกันสร้างหมอลำใจเกินร้อยไปด้วยกันกับปีที่เก้าแล้วก็พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ